ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมคนเดิม Trader and Gamer วันนี้นะครับผมก็มีบิวแปลกๆ หรือว่าบิวมาทำการแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้ว ซึ่งตัวบิวนี้นะครับมีชื่อเสียงเรียงนามว่าบิว ดาบสองปลายเลือดเย็นนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆ ไปรับชมพร้อมกับผมเลยครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าไปทำการรับชมเนื้อหาในคลิปบิวสองปลายเลือดเย็นนี้ ผมได้เข้าไปในข้อมูลการวิเคราะห์ของ YouTube นะครับ แล้วผมผลว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับ ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ แต่ว่าไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็อยากจะขอร้องเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อที่ตัวผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆรับชมกันเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีคนกดติดตามครบ สองร้อย Subscribe นะครับ ผมจะทำการไลฟ์โชว์เกม Elden Ring นะครับ ซึ่ง เนื้อหาจะเป็นประมาณไหนก็ ไปรอรับชมเมื่อครบ สองร้อย Subscribe กันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการกดติดตามช่องของผมให้แล้ว ก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปบิว สองปลายเลือดเย็นพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับตัวบิวสองปลายเลือดเย็นนี้จะเป็นหนึ่งจะเป็นเพียงอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของตัวบิวดาบเลือดเย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับว่าตัวบิวดาบเลือดเย็น จะเน้นการเล่นประเภทประมาณว่า ทำให้ศัตรูเกิดสถานะผิดปกติไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วยเลือดออก หรือว่าการโจมตีด้วยน้ำแข็งกัดนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรูเกิดสถานะผิดปกติศัตรูจะได้รับความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ซึ่งตัวบิวสองปลายเลือดเย็นนี้ เราเพียงเปลี่ยนอาวุธจาก ดาบคู่หรือว่าอาวุธคู่ที่อื่นๆที่เพื่อนๆใช้นะครับ มาเป็นตัวดาบสองปลายคู่นะครับผม และนั่นนะครับก็ทำให้ตัว สิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวบิวนี้นั่นก็คือหนึ่งง้าวสองปลายเอลิโอนอร่านะครับสาเหตุที่ตัวดาบสองปลายนี้นะครับคือสิ่งจำเป็นสำหรับบิวนี้นะก็เพราะว่าตัวดาบสองปลายของเอลิโอนอร่านะครับจะมีความสามารถในการโจมตีที่ทำให้ศัตรูเกิดสถานะเลือดออกอยู่ที่ ห้าสิบหก หน่วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับตัวดาบสองปลายนี้นั่นก็คือ ดาบสองปลายนี้นะครับจะโจมตีออกมาเป็นสองรูปแบบนะครับก็คือการโจมตีรูปแบบกายภาพกับเพลิง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จำกันได้นะครับว่าตัวสถานะน้ำแข็งกัดนะครับ สามารถถูกลบออกหรือว่าลบล้างด้วยการโจมตีประเภทเพลิงหรือไฟนะครับ ถ้าเราใช้ตัวดาบสองปลายนี้ในการโจมตี หลังจากที่ศัตรูเกิดสถานะน้ำแข็งกัดนะครับ ก็จะทำให้สถานะน้ำแข็งกัดที่เกิดบนศัตรูถูก reset หรือว่าถูกลบล้างออกไปนะครับ เราก็จะสามารถทำการโจมตีวน loop ทำให้ศัตรูของเรานะครับเกิดสถานะน้ำแข็งกัดแล้วก็เลือดออกได้อย่างเรื่อยๆนะครับ ส่วนดาบสองปลายอีกข้างนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับคุณสมบัติของตัวเถ้าสงครามที่ใส่กับดาบสองปลายเป็นน้ำแข็งกัดนะครับ เพื่อให้ตัวดาบสองปลายของเรา สามารถทำสถานะน้ำแข็งกัดได้ แล้วเรานะครับก็ได้ใช้การโจมตีคู่ด้วยดาบสองปลายที่มีทั้งเลือดออกแล้วก็น้ำแข็งกัดนะครับ แถมพอศัตรูนะครับเกิดสถานะน้ำแข็งกัดกันแล้ว เราก็สามารถลบออกได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีจากง้าวสองปลายเอลิโอนอร่านั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันในส่วนของการอัพค่าสถานะกันก่อนเลยนะครับ ตัว build นี้นะครับจะอัพค่าสถานะหลักๆอยู่ที่ สี่ ค่านะครับนั่นก็มีค่าพลังชีวิต ค่าความทนทาน ค่าความชำนาญกับค่าพลังพิศวงนะครับ สาเหตุที่ build นี้จำเป็นต้องอัพค่าพลังพิศวงนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวง้าวสองปลายเอลิโอนาร่านะครับ จะเรียกร้องค่าพิศวงอยู่ที่ สิบเก้า หน่วยนะครับในการใช้งาน นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆนะครับจำเป็นต้องแบ่งแต้มมาอัพค่าพิศวงให้เพียงพอต่อการสวมใส่ง้าวสองปลายเอลิโอนาร่าด้วยนะครับสำหรับค่าพลังชีวิตนี้ผมแนะนำว่าก็อัพราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ หน่วยเป็นอย่างต่ำเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ตัวละครของเรามีความสามารถในการทนทานทนมือทนเท้าศัตรูนะครับผม ส่วนค่าความทนทานนี้ผมแนะนำว่าอัพราวๆ ยี่สิบ หน่วยเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อให้ตัวของละครของเรามี stamina เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ตัวละครของเรานะครับ จะได้มีความสามารถในการแบกน้ำหนักอุปกรณ์ เพื่อให้เราสามารถสวมใส่ชุดป้องกัน หรือว่าเครื่องป้องกันดีๆกันได้นะครับ ต่อมาในส่วนของค่าความชำนาญนี้นะครับ จะเป็นค่าสถานะหลักของตัว build นี้ เพื่อนๆนะครับ สามารถอัพได้เยอะตามที่เพื่อนๆต้องการกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวดาบสองปลายทั้งสองเล่มที่เราใส่นะครับ จะดึงระดับการเสริมพลังจากค่าความชำนาญทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าสถานะที่เหมาะสมที่จะอัพเป็นค่าหลักนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของชุดป้องกันแล้วก็เครื่องรางนะครับ ตัวชุดป้องกันเพื่อนๆก็สามารถเลือกใส่ชุดป้องกันที่ได้ค่าพลังป้องกันสูงๆ แล้วก็น้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางตามคำแนะนำเดิมของผมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่เพื่อเอาแฟชั่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นชุดป้องกันที่มีพลังป้องกันสูงสุดแต่อย่างใด มาต่อกันในส่วนของเครื่องรางกันเลยนะครับ ยังคงแนะนำเป็นสามชิ้นหลักเหมือนเดิมนะครับ มีเครื่องรางเต่าเขียว พระกรุณาพฤกษาทอง แล้วก็ตาประทับของราดากรนะครับ ตัวที่ผมใส่เป็นตาประทับคุ้มครองของราดากรนะครับ ซึ่งเป็นขั้นอัปเกรดของตัวนี้ ส่วนเครื่องรางเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัว เครื่องรางกรงเล็บนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังโจมตีของการกระโดดตีนะครับ สาเหตุที่ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าการถือตัวดาบสองปลายคู่นะครับ ถ้าเราทำการกระโดดตีจะออกมารูปแบบนี้นะครับ ก็คือการกระโดดตีหนึ่งครั้งนะครับ จะโจมตีออกมาทั้งหมดสี่ฮิตนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับการวิ่งไปแล้วโจมตีนะครับ จะออกมาแค่สามฮิต และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนะครับ แนะนำเป็นเครื่องรางตัวนี้ เพราะว่าเราจะโจมตีด้วยการกระโดดตีค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถโจมกระโดดตีได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม แต่ถ้าว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเป็นสายวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วตี ผมก็แนะนำเป็นตัวเครื่องรางตาดาบติดปีกแทนนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเราทำการโจมตีต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นการกระโดดตีแบบผม หรือว่าการเน้นวิ่งเข้าไปโจมตีมากกว่านะครับ หรือว่าถ้าใครใช้เป็น ง้าวสองปลายเอลิโอนาร่าที่มือขวานะครับ เวลาเรากดเถ้าสงคราม โลหิตร่ายรำนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวเครื่องรางตาดาบติดปีกได้นะครับ เพราะว่าตัวเถ้าสงครามหรือว่า skill โลหิตร่ายรำนะครับ จะ combo กับตัวตาดาบติดปีกนี้ได้นะครับผม สำหรับสไตล์การเล่นของตัว build สองปลายเลือดเย็นนะครับ จะ concept คล้ายๆกับ build ดาบเลือดเย็นเลยนะครับ แต่ว่าจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตัวละครของเรา สามารถทำให้สามารถทำให้ศัตรูของเรานะครับ เกิดสถานะน้ำแข็งกัดกับเลือดออกได้อย่าง ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นคบเพลิงแบบตัว build ดาบเลือดเย็นนะครับ เพื่อลบสถานะน้ำแข็งของศัตรูออก เราเพียงเพียงแค่เราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับศัตรูของเราก็จะเกิดสถานะน้ำแข็งกัดกับเลือดออกได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยนะครับ ก็ไปลุยพร้อมกันเลยนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่ศัตรูของเรานะครับ เกิดสถานะน้ำแข็งกัดรอบแรกนะครับ เพียงแค่เรานะครับทำการโจมตีโดยใช้เงาสองปลายนะครับศัตรูก็จะหาย จากการติดน้ำแข็งกัดนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เขาจะตายนะครับ ผมก็โจมตีเหมือนเดิมนะครับ จนเขาติดน้ำแข็งกัดอีกรอบจนตายไปเลยนะครับ ถือว่าเป็น build ที่คอม combo ได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ การโจมตีด้วยไฟ และเลือดของเงาสองปลาย แล้วก็การโจมตีด้วยน้ำแข็งกัดของดาบสองปลายอีกเล่มนะครับผม ถือว่าเป็น build ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงใช้ได้กันเลยนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของการตีบวกกันเลยนะครับ ตัว ง้าวสองปลายเอลิโอนอร่านะครับ จะใช้หินแร่สีขาวในการตีบวก ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้ดาบสองปลายอีกเล่มผมแนะนำว่า ให้ใช้ดาบสองปลายที่เป็นที่ใช้หินแร่สีเหลืองในการตีบวกนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่แย่งหินแร่ในการตีบวกของอาวุธทั้งสองชิ้นกันนะครับผม ทำให้ตีบวกได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ build สองปลายเลือดเย็นนะครับ ถึงตัว build นะครับจะคอนเซปต์คล้ายๆจากตัวดาบเลือดเย็นก็จริง แต่ว่ารูปแบบการเล่นหรือว่าหรือว่ารูปแบบการใช้อาวุธนะครับ จะต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็สำหรับตัว build นี้นะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เล่นมาผมถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงกว่าตัว build ดาบเลือดเย็นพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องคอยใช้คบเพลิงลบสถานะไฟของศัตรูเหมือนตอนใช้ดาบเลือดเย็นนะครับ ก็จะทำให้เรา มีเวลาทำ combo ได้ต่อเนื่องกว่าพอสมควร ก็สำหรับ ท้ายคลิปนะครับ ผมยังคงมีไฮไลท์ในการใช้ตัวบิว สู้กับบอสเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าผลงานถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ตัวผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆรับชมเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าครบ สองร้อย Subscribe เรามาไลฟ์เกมนี้กันดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในบิวถัดไป สวัสดีครับ